ผมนายธีรพัฒน์คำสมครับผู้การสหกรณ์การเกษตรห้างฉัตรจังหวัดลำปาง สหกรณ์การเกษตรห้างฉัตรจำกัดตั้งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2511 เป็นเวลา 53 ปีจำนวนสมาชิกมีทั้งหมด 2,612 คนสหกรณ์ได้ดำเนินธุรกิจหลายๆด้าน ด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของการรวบรวมและแปรรูปข้าวสหกรณ์มีโรงสีขนาดกำลังการผลิต 24 ตันต่อวัน ส่วนหนึ่งสหกรณ์ได้มีการรวบรวมข้าวเพื่อแปรรูป ปีหนึ่งก็รวบรวมได้ประมาณ 700 ตันข้าวเปลือก และอีกส่วนหนึ่งก็รวบรวมเพื่อจัดส่งให้กับทางโรงสีทางภาคกลาง ปีที่ผ่านมารวบรวมข้าวได้ทั้งหมดกว่า10,000 ตัน อีกส่วนหนึ่งที่สหกรณ์ได้มีการเชื่อมโยงธุรกิจกับสหกรณ์ในจังหวัดลำปาง ก็คือสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ได้มีการปลูกข้าว ซึ่งเป็นข้าวสายน้ำแร่ โดยใช้พันธุ์มะลิดำหนองคายกข62 หรือกข83 ครับ ซึ่งตอนนี้ได้มีการรวบรวมทั้งหมด 15 ตัน ปีที่ผ่านมาได้ทำการแปรรูปเพื่อทำเป็นข้าวอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง โดยการสนับสนุนจากอุทยานวิทยาศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่ และอุทยานวิทยาศาสตร์ของมหาลัยพะเยา โดยการติดตั้งเครื่อง UTD RF กำจัดมอดทำเป็นข้าวอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง เพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวให้แก่เกษตรกรในจังหวัดลำปางครับผม
ข้าวสายน้ำแร่แจ้ซ้อนนะคะเป็นข้าวที่ปลูกในบริเวณสายน้ำแร่ค่ะของตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานค่ะ ซึ่งพันธุ์ข้าวนะคะที่เราส่งเสริมณตอนนี้เนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิดำหนองคายนะคะซึ่งมีคุณสมบัติโดดเด่นก็คือว่าให้ความหอมนะคะนุ่มแล้วก็มีสีม่วงดำสม่ำเสมอนะคะแล้วซึ่งเมื่อเรามีการวิเคราะห์สารคุณค่าทางโภชนาการต่างๆของข้าวที่ปลูกในสายน้ำแร่แล้วก็บริเวณนอกสายน้ำแร่นะคะเราพบว่าข้าวหอมมะลิดำหนองคายนั้นเนี่ยเมื่อปลูกในบริเวณข้าวสายน้ำแร่นั้นเนี่ยจะมีปริมาณแอนโทไซยานินสูงกว่าบริเวณนอกสายน้ำแร่ถึง6เท่านะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสารแร่ธาตุต่างๆนะคะที่อุดมไปด้วยเช่นฟอสฟอรัสนะคะ copper แมกนีเซียมนะคะ zinc นะคะแล้วก็แมงกานีสนะคะมีแอนโทไซยานินนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
เทคโนโลยีการกำจัดแมลงและไข่แมลงในข้าวสารด้วยคลื่นความถี่วิทยุ หรือชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่า UTD RF Technology การกำจัดแมลงด้วยคลื่นความถี่วิทยุเป็นเทคนิคในการสร้างความร้อนในข้าวนะครับทำให้แมลงที่ปนเปื้อนอยู่ในข้าวเนี่ย ตายนะครับ เราสามารถกำจัดแมลงได้โดยที่ไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมี มีความสะอาดและปลอดภัย ในข้าวที่ผ่านนะครับการกำจัดแมลงด้วยคลื่นความถี่วิทยุนี้ จะได้รับเครื่องหมาย UTD RF เป็นเครื่องหมายที่จะทำให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในการบริโภคข้าวที่ผ่านการกำจัดแมลงด้วยเทคโนโลยี UTD RF
ข้าวสายน้ำแร่แจ้ซ้อนเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรซึ่ง เป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ แล้วยิ่งมา on top ด้วยเทคโนโลยี UTDRF นี่นะคะ ก็จะเปลี่ยนจากคำว่าข้าวคุณภาพเนี่ยขึ้นมาเป็นข้าวนวัตกรรม และมันน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนี้ได้ทีเดียวค่ะ หลาย ๆ อย่างที่เป็นคำถามผู้บริโภคเนี่ยนะคะ จะมีข้อมูลสำหรับการตอบคำถาม เพื่อจะทำให้รู้จักกับเทคโนโลยีนี้ได้อย่างเต็มที่ที่ QR นี้นะคะ ถ้าสแกน QR นี้ก็จะได้เรียนรู้ทุกสิ่งของ UTDRF เชิญได้เลยค่ะ
เราเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะครับหรือว่า NSP นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะครับที่ได้ดำเนินการเพื่อที่จะส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมไปสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการในพื้นที่รวมถึงชุมชนให้สามารถใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในการนำไปพัฒนานะครับศักยภาพของธุรกิจตัวเองทางอุทยานวิทยาศาสตร์เองจึง พยายามที่จะ ค้นคว้านะครับนำสิ่งที่มีการคิดค้นพัฒนาหรือนวัตกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยถ่ายทอดออกมาให้เกิดการใช้ประโยชน์มากที่สุดอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นประตูหรือว่าเป็นเกตเวย์ที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อนะครับแล้ว เราก็จะเชื่อมโยงกับองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการชุมชนกลุ่มเกษตรกรนะครับรวมถึงหน่วยงานเครือข่ายต่างๆหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนนะครับได้ทำงานร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของภาคเหนือของเราต่อไปครับ
ข้าวไทย
ไร้มอด
ปลอดสารเคมี
ด้วยเทคโนโลยี UTD RF